เราก็จะมึงเนี่ยพูดถึงว่า
พี่น้อง มื้อนี้ โดยแรงศรัทธา พี่น้องเฮามื้อนี้ก็ เห็นความสำคัญของ การสัญจร ไปวัดไปวาทั้งไปให้ไปนาเนาะพ่อตา
โอ้ยสูเดียวล่ะ
อืมทั้งอัน
อัน
มาอันเมม
จากว่ารถไถไปเนี่ยจากว่ารถอย่างเนี้ยแต่เลียนกัน
ยามเพิ่นส่งสการอีหยังเสียพี่น้อง คือว่าหนทางเฮารู้สึกว่าสิลำบากพอดีกิตถาพี่น้องเฮามื้อนี้กับวันพระเนาะเพิ่นก็เลยเก็บกันอีกพี่น้องมื้อนั้นบ้านน้อย หมู่สิบสองเฮากับบ้านนั่น นี่เฮาก็ ออกกันแล้วรถนึงได้รถนึงอันนี้รถสองพี่น้องโอ้ยเอามาเบิกแล้วว่ามันบ่พอมันสองหมื่นอยู่ว่าซั่น ก็เลยพากัน
เห็นได้
เอามาใส่อีกพี่น้อง
มัน
ฮะ
ยังก็ล้มล้มหมด
<laughs> เออ
เหมือนกับเห็นจุด เรียนอยู่ เห็นล้มรถหมด
ท้าพี่น้องเขาก็เลย เอาหินมาใส่อีกพี่น้อง
กับกองถามกับใครอยู่แล้วลมกอง
เพื่อความสะดวกสบาย พี่น้องเขา
หวานไม่เคยไปเรียนอยู่ หวานก็ เขาแล้วหวาน บักทิ้ง ไว้
สิบ่พอหรือบัดนี้
โอ้ยไปเล่นดินว่าไหวเราพอตายว่าท่านเลี้ยงหัว เปิดขึ้นบ้านเนาะ ไปเล่นดินเนาะเล่นดินถมทะเลไหม
โอ้แล่นหินแน่จ้ะ
เล่นดินเล่นดิน เล่นดินนั่นถมฟังทะเลออกไปเรื่อยคือไปเรื่อยไปเรื่อยที่ว่า
กลับมาอยู่ด้วยเลย
เอา ตอนนี้ต่างว่าขึ้นมาแล้วเฮ้ยกูเขาตั้งขึ้นมากูมาเดี๋ยวขึ้นเลย
พญายโนคือบอกมาหั่นพระตาที่พิษคือบอกมา พุ่น ขืนฟันอีกเปียงอันนั่น ขืนฟันอีกเปียงโจ้งานเนี่ย เออ
จะว่าอย่างไรไปทั้งรถ
ยายเตี้ยไปนั่นอยู่ยายเตี้ยไปบอกอยู่
เออไปมีเดียวกันรูปทั้งนี่กะทั้งขางทั้งเขากะเคลียร์เนี่ยบ่เนี่ยกะเอาแต่ว่าจะไปซาไปไกลแล้ว
เออ
มาแต่อย่างว่างที่เอาแต่ลีกันแน่อย่างเจ็บตุ้นออกมา
ให้การสัญจรบ้านเขาจะได้สะดวกสบายพี่น้อง การนำของพ่อตีเขา พ่อน้ำ พ่อพ้นพร้อม
ไหลด้วย
อันนั้นพ่ออันนั้นพ่อแล้ติเออพ่อแล้พร้อม แล้วก็พ่อพิษ พ่อโน้เขาเนาะพี่น้องเนาะอะไรคนหลายท่าน โดยแรงผลักดัน อยากเห็นความเจริญความไปไปง่ายมาง่ายของถนนหนทางเขาไป การ
อุ้มเนี่ย
เขาไปโคกก็ดีทางมาวัดก็ดีเนาะพ่อตา ทางมาเม้มก็ดีเนาะ
มามา
เออมาพี่เออกินพ่อตาไปพี่มา พี่น้อง ของยายกัน เออเออใส่หลุมนี่น้ำโจ้เออน่ะก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเออน่ะเออเอาเคลียร์ใส่เอาพ่อตา
โอ้
เอาหัวงาไม่เด้อ
นั่นเนี่ยเดี๋ยว
เบิ่งอันนั้นบอก
สู่รถไปได้ดอกต้นไม้ก็ได้
ผู้ทั้งหน้าบอกผู้ทั้งหน้าบอกเบิ่งสายไฟเด้อบอกสายไฟเด้อผู้ทั้งหน้า
บัดคือนั่นกับจังค่อย
เออ
เขาสีหลายๆเนี่ยแต่ว่ามันนั่นอยู่ใส่ น้ำเดาด้วย
ดำรถรถเปียงพ่อตา
ดับเบิดรถดับเบิดรถ
ดำหมดเลยดำหมดเลย
โอ้ก็ถึงเป็นแม่พ่อแม่เขาบ่ถึงแต่ย่าย่าบ่ถึงกับเขาที่เรา ลูกเขาค้ำเขาคุณอีกเลี้ยงว่า
ดีไรงวดเลย
ลูกหลานใช้ตัวตื่นมาขอตัวนี้
อ้าวลูกบักเด็กเสียงวดไหนพวกมันอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เสียเสีย
ย่านเขาว่าเป็นหลักว่า เอ้ยผิดคุณผิดอยู่นะ